เวรจ่องจักเคาะหน้าเคาะหลังเคาะนอนเตียวพักอย่าได้ไหวหน้ามาจน สัพพะเคาะหลายจงขายต่อยหนอย่ามาบันดลตังหลังตังหน้าอันว่าข้อสิบสาม นามสิบห้าจงหนีไกลกาหลีกลีเนอะ <laughs> ก็ทุกเคาะไม่เคาะได้ผายญาติเคาะเจ็บหลังเคาะเจ็บแอวเคาะไปวัดไปวาบ่แผว นะก็มาปัดเคาะเลาะนามได้เนาะ แต่วันนี้เป็นวันเด็กตัวนะวันเด็กเด็กดีเป็นสีแก่ชาติ อันนั่งการตามสบายวันนี้ความหนาวนี่มันก็ลดน้อยถอยลงไป มันบ่ปอนหนาวด้วยพลังบุญพุทธานุภาพเนาะ <laughs> ครูบาอาจารย์เปิ้นได้มาเขากำนี่ โอ้ ครูบาอาจารย์ก็นักหลายตัว นะมานักมาหลาย แต่ป้นตาลเต็นตัวตุลุงได้เต็นของพระหลวงเจษฎาปันตะโอ้โหนอนอุ่นดีรับดีเฮ้ยพระหลวงเฮ้ย